สวัสดีครับ พบกับร้านขายผ้าคลุมรถนะครับ ผ้าคลุมรถเนื้อเหนียวเหนียวทนทน อายุการใช้งานนานนะครับ เป็นผ้าชั้นเดียวนะครับ ผ้าสีเงินเงินนะครับ เป็นผ้าที่มีเส้นใยที่เหนียวทนแข็งแรง แล้วก็เคลือบด้วยโพลิเมอร์อีกชั้นหนึ่งนะครับ ตัวเนื้อผ้าสามารถดึงได้นะครับ ดึงได้กระชากแรงๆได้นะครับ คลุมกลางแจ้งลมพัดแรงๆ เนื้อผ้าไม่ปลิวไปกับรถนะครับ เพราะว่าเนื้อผ้ามีน้ำหนักประมาณ ห้าถึงหก กิโลนะครับ แล้วก็ ทนแดดนะครับ ทนแดดทนฝน เนื้อผ้าก็นุ่ม คลุมรถไม่เป็นรอยขนแมวนะครับ แล้วก็คลุมกลางแจ้งแดดร้อนๆ เนื้อผ้าก็ไม่ละลายติดสีรถนะครับ ตัวเนื้อผ้า กันน้ำ นะครับ แต่ว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่คลุมกลางแจ้ง น้ำอาจสามารถซึมได้นะครับ เพราะว่าเราใช้จักรเย็บ ผืนนี้ผมจะส่งให้กับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ลูกค้าออกรถใหม่ป้ายแดงนะครับ เป็น มิตซูบิชิ Triton นะครับ Triton แคป กระบะเราขายอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ จะโอนมาโอนเงินมาก่อนก็ได้ หรือว่าจะเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ และที่สำคัญพวกตระกูลรถกระบะนะครับ ถ้ามีอุปกรณ์เสริมมีหลังคา มีแหลกหลังคา ก็สามารถบอกเราได้นะครับ เราตัดให้ตรงรุ่นนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นไซส์มาตรฐานมันจะคุมไม่ได้นะครับ มันจะฟิตเกินไป หรือไม่ก็ผ้ามันก็จะลอย ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ